สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ในคลิปนี้มาคำนวณสูตรบนเม็ดเดียวตรง มาดูวิธีคำนวณสูตรนี้ครับ ซึ่งสูตรนี้จะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 272นำมาเรียงจนถึงงวดล่าสุด 475 จะเหมือนกับหลักร้อยนะครับ หลัก10จะเหมือนหลักร้อย ส่วนหลักหน่วยครับจะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 787 ครับ ก็นำมาเรียงแบบนี้ครับจนถึงงวดล่าสุดที่ออก 475 นั่นเอง มาเริ่มกันที่หลักร้อย วิธี สูตรคำนวณหลักร้อยครับโดยใช้วิธี ลดค่าครับ มาดูกันครับ วิธีแรกครับ นำหลัก ร้อยหลัก10งวดที่ออก 272 บวกด้วยหลักร้อยงวดที่ออก 579 ครับนำ3เลขนี้ครับ มาบวกกันได้เลย2บวก7เป็น9 9บวก5เป็น4ครับ วิธีแรกครับค่าที่บวกกันแล้วมีค่าเท่ากับเลข4ต่อมา วิธี2ครับบวกกันแล้วครับค่าที่ได้ครับ ต้องเท่ากับ3เราจะ ข้าม2งวดนี้ไปครับ2งวดนี้ครับจะไม่คำนวณครับ972กับ861มาเริ่มคำนวณอีกทีคืองวดนี้ครับ517มาดูครับใช้หลักร้อยครับเหมือนกับวิธีแรกครับหลักร้อยบวกด้วยหลัก10ของงวดที่ออก517บวกด้วยหลักร้อยงวดที่ออก725แบบนี้นะครับ ซึ่งจะนำ3เลขนี้ครับมาบวกกันครับ5บวก1เป็น6 6บวก7มีค่าเท่ากับ3นั่นเองครับ ต่อมาครับ จะข้าม2งวดนี้ไปครับ จะมาคำนวณในงวดประจำวันที่16กันยามาดูกันครับ ก็นำนี่ครับหลัก ร้อยบวกด้วยหลัก10ของงวดที่ออก475ทีนี้ครับสูตรนี้สูตรที่3ครับต้องบวกต้องเหมือนกับวิธีแรกวิธี2ครับ ต้องบวก ให้ได้3เลขครับ มาดูไทม์ไลน์ของสูตรนี้ ตั้งแต่แรกครับบวกกันแล้วมีค่าที่เท่าค่าที่ออกมาเท่ากับ4ต่อด้วยวิธี2บวกกันแล้ว ค่าที่ออกมาเท่ากับ3ในงวดที่3นี้ครับบวกกันแล้วค่าที่ออกมาต้องเท่ากับ เลข2เท่านั้นครับ มาดูครับนำ4บวก7ที่มีอยู่บวกกันก่อนครับที่มีอยู่ครับ4กับ7ครับก็นำมาบวกกันก่อน4บวก7เป็น1 7บวก4เป็น1นะครับ1บวกเพิ่มมีเท่าไหร่ครับค่าที่ออกมาต้องเท่ากับ2ครับ ก็ต้องเป็น เลข1ใช่ไหมครับ นี่ครับ หลักร้อยครับทีนี้เราก็จะได้ที่เลข1ครับตัวเด่นครับซึ่งนำ ทีนี้ครับนำมาบวกกันใหม่ครับค่าที่ออกมาต้องเท่ากับเลข2จากสูตรนี้ครับไทม์ไลน์ของสูตรหลักร้อยนี้ครับค่าจะลดทีละแต้มครับ4 3 2ซึ่งสูตรนี้จะมาอย่างนี้นะครับ4 3 2ในงวดนี้ครับหลักร้อยจะเด่นที่เลข1นะครับตามสูตรนะครับตามสูตรครับก็ นี่ครับแบบนี้ครับต่อมา สูตรหาหลัก10บนครับ โดยใช้วิธีเดียวกับหลักร้อยครับ ซึ่งเรายังยึด ลำดับนี้เป็นหลักนะครับจะลดทีละแต้มครับ4 3 2แบบนี้ครับมาดูหลัก10ก็เหมือนกันครับแต่วิธีคิดจะไม่เหมือนกัน ในส่วนของหลัก10ครับ โดยนำหลัก10งวดที่ออก272บวกกับหลัก10งวดที่ออก579ครับจะใช้แค่2เลขนี้ครับใช้หลัก10เดียวกันครับของเนี่ยครับ2วันนี้มาบวกกันครับ นำ7บวกด้วย7ครับ7บวก7เป็น4ครับ หลัก10นี้ครับค่าที่ออกมาต้องตรงกับอันนี้ครับ ต้องตรงกับอันนี้ครับงวดแรกครับของนี่ครับหลักร้อยครับใช่ไหมครับต้องเหมือนกันครับ ต่อมางวดที่2ครับ จะข้าม2งวดนี้ไปครับก็เหมือนกับหลักร้อยเลยครับจะไม่คำนวณ2งวดนี้นะครับมาคำนวณในงวดที่ออก517ครับ แบบเดียวกันครับใช้หลัก10ของงวดที่ออก517บวกด้วยหลัก10งวดที่ออก725แบบนี้ครับนำ2เลขนี้บวกกันได้เลย1บวก2เท่ากับ3วิธี2บวกกันแล้วเท่ากับ3ครับนำ2เลขนี้มาบวกกัน3ตัวนี้ครับต้องเท่ากับ ของนี่ครับงวดที่2นี้ครับของหลักร้อยครับใช่ไหมครับ ต่อมาใน งวด16กันยาครับในส่วนของหลัก10บน ข้าม2งวดนี้ไปครับ261 750จะไม่คำนวณมาคำนวณงวดนี้ครับ475ครับใช้หลัก10บวกด้วยหลัก10ของงวดที่จะถึงนี้ครับซึ่งเราไม่รู้นะครับเลขค่าตรงนี้ครับ โดยใช้วิธี นี่ครับไทม์ไลน์ของสูตรนี้จะลดทีละแต้มครับ4 3 2ตรงนี้ต้องเท่ากับ2ครับเขียนไว้ก่อนครับ ทีนี้ครับนำ7ครับบวกเพิ่มอีกครับ7บวกเพิ่มมีเท่าไหร่ครับค่าที่ออกมาต้องเท่ากับเลข2ตัวนี้ครับ ก็ต้องเป็น5ใช่ไหมครับ ครับ ในส่วนของหลัก10ครับ ซึ่งค่าตัวนี้ต้องเท่ากับ5นะครับ7บวก5นี่ครับ นำ7บวก5เท่ากับ2 2นี้ครับต้องเท่ากับตรงนี้ครับ ของหลักร้อยครับเห็นไหมครับตำแหน่งนี้ต้องเท่ากัน เนี่ยต้องเท่ากันครับแบบนี้นะครับ สูตรหลักร้อยหลักสิบ เป็นสูตรเทียบค่าครับ และค่า ไทม์ไลน์ของสูตรนี้ก็ต้องลดทีละแต้มครับ4 3 2หลักร้อย4 3 2แบบนี้ครับ ต่อมาในส่วนของหลักหน่วยบน ซึ่งหลักหน่วยนี้ครับจะไม่เหมือนกับหลักร้อยหลักสิบครับ หลักหน่วยนี้ครับก็อันดับแรกครับ จะเริ่ม จากงวดนี้ก่อนครับงวดที่ออก2 7 2ให้เรานำหลักร้อยบวกด้วยหลักสิบของงวดที่ออก7 2 2 7 2นะครับนำ2เลขนี้มาบวกกันก่อน7บวก2เป็น9ครับ9 9จับกับสูตรเฉพาะครับ สูตรเฉพาะของ9จะมีค่าเท่ากับ6ซึ่งเราจะนำค่าตรงนี้ครับที่เท่ากับ6นี้ครับจะมาเทียบค่ากับ วิธีที่2นั่นเองครับ ซึ่งวิธีที่2นี้ เดี๋ยวใช้ สีส้มครับ หาแบบนี้ครับมาเทียบโดยใช้ ตั้งแต่งวดที่ออก7 8 7ครับใช้หลัก10บวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วยหลักหน่วยครับทั้งหมด4เลขครับจะมีด้วยกัน4เลขครับ4เลขนี้ครับบวกกันแล้วครับค่าที่ออกมาต้องเท่ากับเลข6ครับ มาดูครับ8บวก7เป็น5 5บวก2เป็น7 7บวก9มีค่าเท่ากับ6ครับ วิธี2ครับนำ4เลขนี้บวกกันค่าที่ออกมาต้องเท่ากับ6ครับ6ตัวนี้ครับต้องเท่ากับ วิธีแรกครับที่เรานำ2เลขนี้บวกกันจับกับค่าของสูตรเฉพาะ มีค่าเป็น6นะครับ สูตรเฉพาะของ9จะมีค่าเท่ากับ6แบบนี้ครับ งวดต่อมาครับซึ่ง โดยใช้หลักการแบบนี้นะครับงวดต่อมาในงวดที่2เราจะข้ามงวดที่ออก972นี้ไปนะครับของงวดนี้ครับ จะมาคำนวณโดยใช้วิธีแรกกันก่อนนะครับในงวดนี้ครับ5 1 7โดยใช้หลักร้อย บวกด้วยหลัก10ครับนำ2เลขนี้บวกกันก่อนครับ5บวก1เป็น6 6จับกับสูตรเฉพาะของ6จะมีค่าเท่ากับ9นะครับ ในส่วนนี้ก็สมาชิกติดตามมาครับก็น่าจะทราบกันดีนะครับในส่วนนี้สูตรเฉพาะครับ ก็ลงให้ไปแล้วนะครับ จะมีค่าเท่ากับ9ครับนำค่าตรงนี้ครับที่เป็นเลข9ครับมาเทียบกับวิธีที่2วิธี2นี้ครับโดยนำ งวดที่ออก861นี่ครับ ใช้หลัก10หลักหน่วย หลักหน่วย หลักหน่วยแบบนี้ครับนำ3งวดนี้ครับใช้นี่ครับแบบนี้นะครับตาม วิธีแรกครับ ต้องเหมือนกันครับ นำมาบวกกันครับค่าที่ออกมานั้นต้องเท่ากับเลข9คือเลขนี้นะครับ6บวก1เป็น7 7บวก7เป็น4 4บวก5อีกครั้งครับมีค่าเท่ากับ9นั่นเองครับ ค่าที่ออกมาเท่ากับ9ครับ9ตัวนี้ครับต้องเท่ากับ วิธีแรกครับนำ5กับ1มาบวกกันจับกับสูตรเฉพาะตัวนี้ครับนำค่านี้มาเทียบกับวิธี2ต้องเท่ากันนะครับ นี่ครับ มาดูใน งวด16กันยาครับก็โดยใช้วิธีนี้นะครับ ทีนี้จะ ไม่คำนวณงวดที่ออก261นะครับจะมาคำนวณในงวด ล่าสุดครับใช้วิธีแรกกันก่อนนะครับ นำ4บวกด้วย7ครับใช้หลักร้อยหลักสิบครับ2เลขนี้มาบวกกัน7บวก4เท่ากับ1นะครับ1จับกับสูตรเฉพาะของ1มีค่าเป็น8นำค่า8ตรงนี้ครับมาเทียบกับ วิธีที่2ครับ หลักการเดียวกันนะครับโดยใช้งวดที่ออก750ครับใช้หลักร้อยหลักสิบครับ นี่ครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ นำมาบวกด้วยหลักหน่วยครับของงวดที่ออก475ใช้หลักหน่วย ทีนี้เราจะไม่รู้นะครับ ตำแหน่งหลักหน่วยคือตรงนี้ครับค่าตรงนี้ที่หายไปครับในตำแหน่งหลักหน่วยตรงนี้ครับ จากนั้นครับก็ให้เรานำค่าที่ได้ครับโดยใช้วิธีแรกครับตรงนี้ครับ8ครับจะมา หาโดยใช้เทียบค่าครับหาตัวเด่น หน่วยบนครับนำเลขที่มีอยู่กันก่อนครับนำ3เลขนี้ครับบวกกันก่อนครับที่วงไว้สีส้มครับ5บวก0เป็น5 5บวก5เป็น0 5 0ทีนี้บวกเพิ่มอีกเท่าไหร่ครับค่าที่ออกมา ต้องเท่ากับ8ครับ8ตรงนี้ต้องเท่ากับ8ของตรงนี้ครับ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรเทียบค่านั่นเองครับ ก็ต้องเพิ่มอีก8ใช่ไหมครับในตำแหน่งหลักหน่วยบนครับ ทีนี้เราก็จะได้4เลขนะครับ ก็แบบเดียวกับงวดที่1งวดที่2แบบนี้ครับที่ บวกให้ดูครับโดยใช้วิธี1วิธี2เทียบค่าตรงนี้นะครับ ซึ่งในงวด16กันยายนนี้ครับค่าที่ได้ครับนำ4เลขนี้มาบวกกันต้องเท่ากับ8ครับ นี่ครับ8จะเด่นในหลักหน่วยครับนี่ครับ8ตรงนี้ครับ ซึ่งทั้ง3ส่วนนี้ก็หาครบแล้วนะครับในตำแหน่งหลักร้อยจะเด่นที่1ตำแหน่งหลัก10เด่นที่5หลักหน่วยเด่นที่8ครับ สูตรนี้เป็นสูตร เม็ดเดียวตรงครับสูตรนี้สูตรเม็ดเดียวครับ มาดูครับสรุป มาสรุปครับ สูตรนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวครับ ผลคำนวณที่ได้ครับ3ตัวครับ1 5 158ครับ ตามสูตรครับผลคำนวณที่ได้158ครับ ถ้าชอบจัดไปครับ158เลขนี้ครับก็มาจากสูตรคำนวณทั้ง3สูตรนี้ครับไม่ได้มั่วนะครับ ท่านผู้ชมดูกันดีนะครับสูตรนี้ก็ น่าจะเข้าใจง่ายครับก็ เป็นสูตรที่นี่ครับ เลขมันจะลดระดับลงครับจะทำอะไรของสูตรนี้ครับ4ไป3 3ไป2ในหลัก10 4ไป4จะเริ่มแรกครับเริ่มที่4งวดที่2มาที่3งวดที่3ลดลงมาเหลือ2ก็นำเนี่ย งวดที่1งวดที่2มาเทียบกันต้องเท่ากับ4 4 3 3 2 2แบบนี้ครับ ในหลักหน่วยครับก็นำค่าตรงนี้ครับมาเทียบกับนี่ครับโดยใช้2วิธีครับเทียบค่าแบบนี้นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นไปตามสูตรครับ แล้วก็ผลคำนวณที่ได้คือเลขนี้ครับ158ถ้าชอบจัดไปครับชุดนี้ นี่ครับ158สูตรนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวครับ ถ้าชอบนำไปเล่นได้นะครับถ้าไม่ชอบดูผ่านไปครับ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวทางนะครับ ก็คู่2ตัวครับก็ จะไปนี้ครับ15 18 58ครับ ถ้าชอบจัดไปครับ ก็สูตรนี้ครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับนำมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม ฉะนั้นนำไปพิจารณาดูกันก่อนครับในส่วนของ ชุดบนเม็ดเดียวครับ158ครับผลคำนวณที่ได้ครับ เม็ดเดียวครับ158ถ้าชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้สูตรนี้ครับ เป็นไปตามสูตรนะครับ ชอบสูตรไหนนำไปเล่นสูตรนั้นครับ ส่วนชุดสรุป3ตัวบนตรงครับ ซึ่ง จะมาลงให้พร้อมกับชุด2ตัวล่างตรงครับ จะทำเป็นคลิปเดียวนะครับก็ อีกเช่นเคยนะครับจะมาสรุปให้อีกเช่นเคยครับ ส่วนใน สูตรก็จะพยายามลงให้นะครับ สูตรก็มีหลายสูตรครับก็จะมาสรุปให้อีกครั้งนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ให้กับช่องนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ